สวัสดีค่ะ วันนี้ซีมาขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ติดตามช่องอาณาจักรแทรคเตอร์นะคะ เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง เราเป็นผู้นำในการจัดส่งรถ Fmworld ทั่วประเทศค่ะ พร้อมทั้งอุปกรณ์อะไหล่ ด้วยความมาตรฐาน ด้วยช่างที่มีคุณภาพพร้อมประสบการณ์มากมาย เราจัดส่งทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ พร้อมกับรับประกันตัวรถ Fmworld รับประกัน 2 ปีรวมถึงเรากล้ารับประกันในตัวอุปกรณ์ พร้อมส่งทีมช่างเข้าดูแลทุกพื้นที่ค่ะ นอกจากนี้เรายังเป็นตัวแทนในการจำหน่ายรถขุดขนาดเล็กจากฮิตาชิ นำเข้าแท้จากญี่ปุ่นทั้งคันเลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ค่ะ 0974564142 C พร้อมทีมช่าง พร้อมที่จะให้การบริการดูแลลูกค้าทุกๆท่าน ทั่วทุกภูมิภาค ทุกจังหวัด ทุกตำบล ทุกอำเภอ ไม่ว่าจะเป็น Fmworld ทุกรุ่น 70 แรง 50 แรง 45 แรง 110 แรง หรือจะเป็น 70 ตู้แอร์ 110 ตู้แอร์ ทั่วประเทศไทยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการสนับสนุน พร้อมที่จะดูแลลูกค้าทุกๆท่านด้วยความจริงใจและใส่ใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ และขอขอบคุณคลิปวิดีโอจากผู้ใช้งานจริงจากลูกค้า Fmworld ของ C ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านมาณโอกาสนี้เลยค่ะ